อนาคตต่อจากนี้ ศรีสะเกษตัดสินใจแล้วเผยเอายังไงต่อชีวิตหลังแพ้ไคโตะที่ญี่ปุ่น อนาคตในเส้นทางกำปั้นของเจ้าแหลม ศรีสะเกษนครหลวงโปรมันนักชกวัย สามสิบแปด ปีอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ยังคงเป็นที่สนใจของแฟนมวยชาวไทย โดยไฟต์ล่าสุดลองขยับขึ้นไปชกในน้ำหนักรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์พบกับไคโตะยามาซากินักชกชาวญี่ปุ่น ที่สุมิโยชิคอมมูนิตี้เซ็นเตอร์ โอซาก้าเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่ากำปั้นชาวไทยพลาดโดนหมัดหล่นลงไปให้กรรมการนับ แปด ก่อนลุกมาสู้ต่อจนครบ แปด ยกแต่ก็ไล่ไม่ทันแพ้คะแนนไปแบบเอกฉันท์ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด และ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบแปด ภายหลังการแข่งขันศรีสะเกษนครหลวง โปรโมชั่นได้ออกมายืนยันว่าจะยังคงสู้ต่อไปและตั้งเป้าที่จะชกในรุ่นแบนตัมเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์เพื่อลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ สาม ให้ได้ก่อนแขวนนวม ผมจะยังสู้ต่อแต่น้ำหนักที่อยากชกก็คือรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์คิดว่าเหมาะสม และดีกว่าในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ที่เสียเปรียบคู่ชกมาก ด้านเสี่ยหุย สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการใหญ่แห่งนครหลวง โปรโมชั่น ก็ออกมาเผยว่าพร้อมผลักดันให้นักชกในสังกัดได้มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ สาม ต่อไป ไฟท์ที่ผ่านมาศรีสะเกษเสียเปรียบรูปร่างมาก ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์พยายามเดินต่อย เท่าไรเขาก็ไม่ยุบ ส่วนตัวผมพร้อมสนับสนุนต่อแต่ต้องลงมาต่อยในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ดูจากพละกำลังและหัวจิตหัวใจยังถือว่าโอเค ผลนี้เราพลาดโดนนับก่อนและขนาดตัวเล็กกว่า จึงต้องเป็นฝ่ายแพ้แต่ก็ยังกลับมาปรับปรุงแก้ไขกันได้ ก็ขอให้แฟนมวยให้กำลังใจกันต่อไป ผมกับแหลมจะสู้ไปด้วยกัน